น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุขแชนแนลวันนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ตายายบอก ทำแล้วเห็นผลจริง อาบน้ำเกลือแก้เคล็ด ขับไล่สิ่งอัปมงคล ดูดทรัพย์ เรียกโชคลาภ เงินทองเข้าบ้าน เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนั้น ขอฝากคุณผู้ฟัง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ การอาบน้ำเกลือแก้เคล็ด แก้ดวงตก จะช่วยขับไล่สิ่งอัปมงคล ล้างอาถรรพ์ ลมพัดลมเพ จะมีขั้นตอนแบบโบราณ ความเชื่อเกี่ยวกับน้ำเกลือนั้น สามารถขับไล่สิ่งอัปมงคลได้ ซึ่งในสมัยโบราณ หากไปงานศพ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก่อนที่จะเข้าบ้าน จะมีการโรยเกลือไว้ที่ทางเข้าบ้านเสียก่อน จึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้าน หรือเพียงนำเกลือหนึ่งกำมือ ปริมาณมากหน่อย มาละลายในน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำอุณหภูมิปกติ เราจะได้เกลือที่เข้มข้นในน้ำอุ่น จากนั้นนำมาอาบให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าว มาอาบราดทั่วตัว ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า จากนั้นทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด และอาบน้ำด้วยสบู่ สระผม แชมพูสระผมตามปกติ แต่ถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบ ก่อนเช็ดตัวได้ ก็จะยิ่งดี ส่วนวิธีอาบน้ำเกลือ ขับไล่สิ่งไม่ดี พร้อมขั้นตอนแบบโบราณ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เตรียมกะละมังใส่น้ำหนึ่งใบ 2. เกลือหนึ่งกำมือ ผสมไปในน้ำที่ใส่กะละมัง 3. ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกับเอ่ยชื่อและนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิด และที่อยู่อาศัยค่ะ 4. ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น แล้วกล่าวตามนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่อาศัย วันนี้ข้าพเจ้าได้ทำการอาบน้ำเกลือ ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ช่วยนำพา ล้างสิ่งไม่ดีออกไป จากตัวข้าพเจ้าทั้งหมด บาปใดที่ข้าพเจ้าเคยทำ กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยก่อ ขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้ามี แผ่ไปให้ไพศาล ขอให้เลิกจองเวรต่อกัน ขอให้ยกเลิกคำสาปแช่ง คำสาบานทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้น นับตั้งแต่นี้ วันนี้เป็นต้นไป ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่มีน้ำตา จะทำสิ่งอันใด ก็ประสบผลสำเร็จในทุกด้านด้วยเทอญ สาธุ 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 จากนั้นกลั้นหายใจ ราดน้ำในกะละมังใส่ตัวเรา ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ทำติดต่อกัน 3 วัน ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน จากนั้นก็อาบน้ำปกติ คุณผู้ฟังคะ การอาบน้ำเกลือ ตามความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่ เล่าว่า เกลือเป็นสิ่งที่จะคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไป ดังนั้นการอาบน้ำเกลือ ก็จะเป็นการทำให้สิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตเรา นอกจากนี้ก็ยังมีวิธีการแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน ทำแล้วรวย มีแต่ความโชคดี มาฝากคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ในบางช่วงเวลาที่รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น เผลอๆ บางครั้ง อยู่ดีๆ ก็มีเรื่องให้ต้องเสียเงิน โดยไม่ใช่เหตุ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ก็อยากจะแนะนำให้ทำตามเคล็ดลับเสริมดวงค่ะ เพราะแต่ละวิธีที่จะเล่าต่อไปนี้ สามารถทำได้ไม่ยากเลย ถ้าทำตามไม่ได้ทั้งหมด ทำได้เป็นบางข้อ ก็ยังดีนะคะ เรื่องบางเรื่องไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ เนื่องจากมีหลายคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วด้วยตัวเอง จะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนั้น เราไปฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ 1. หมั่นเข้าวัดทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน นั่นก็คือการแก้กรรม หรืออุทิศส่วนกุศล และอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่อาจเคยล่วงเกินกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน วิธีนี้ถือเป็นการจัดการปัญหาเก่าในอดีตให้จบสิ้นไป เพื่อให้เราสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างสบายใจ โดยไม่มีชนักติดหลัง หรือกรรมเก่ามาฉุดรั้ง หรือสร้างภาระให้เราต้องแบกรับอีกต่อไป นอกจากนี้ การหมั่นตักบาตรทำบุญ ยังเป็นการช่วยชำระจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใส สลายความฟุ้งซ่าน ทำให้เราใจเย็นลง มีสมาธิ โฟกัสกับการทำงานมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับชีวิตดีๆ และเงินทอง ความร่ำรวยที่กำลังจะไหลมาเทมาค่ะ 2. ใช้เงินที่หามาได้ ตอบแทนบุญคุณบุพการี คุณผู้ฟังคะ ข้อนี้อาจจะพูดได้เลยว่า ไม่มีการใช้จ่ายแบบไหนที่ได้บุญกุศลมากกว่าการใช้เงินตอบแทนบุญคุณบุพการี นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลที่ชุบเลี้ยงเรามา ด้วยการที่เราให้เงินท่าน เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านค่ะ เพราะกว่าที่เราจะเติบโตมา จนมีงานทำ มีเงินใช้ ท่านเลี้ยงเรามาด้วยความยากลำบาก ท่านต้องทำงานหนัก และเสียสละโอกาสในชีวิตมากมาย เพื่อหาเงินเป็นค่านม ค่าเรียนให้กับเรา เพื่อให้เราเติบโตขึ้นไปมีอนาคตที่ดี และเป็นคนดีของสังคม 3. หาตำแหน่งทรัพย์ให้เจอ คนโบราณเชื่อว่า สาเหตุของการทำมาค้าขายไม่คล่อง เงินทองไหลออก เป็นผลมาจากการหาตำแหน่งทรัพย์ในร้านรวง หรือบ้านไม่เจอค่ะ โดยปกติตำแหน่งทรัพย์ในร้านค้า มักจะเป็นจุดที่เป็นเส้นทแยงมุมกับประตูทางเข้า หรือถ้าสังเกตดีๆ จุดดังกล่าว มักจะเป็นบริเวณที่ร้านค้าส่วนใหญ่ มักตั้งเป็นมุมเฉพาะ ไว้สำหรับวางรูปปั้นแมวกวัก เพื่อกวักเงินกวักทองให้ไหลมาเทมา นอกจากรูปปั้นแมวกวักแล้ว อาจจะตั้งกระถางต้นไม้ ปลูกแล้วรวย เสริมโชคลาภ อย่างเช่น ต้นวาสนา ดาวเรือง ว่านรวยไม่เลิก เพื่อแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน และตกแต่งร้านให้สวยงามค่ะ 4. การทำบุญ เปิดโรงทานเลี้ยงข้าวคนยากจน บริจาคของให้คนยากไร้ ให้อาหารสุนัขและแมวจรจัด การที่เราจะเป็นผู้รับในสิ่งใหญ่ๆ อย่างเงินทองจำนวนมาก เพื่อก้าวไปสู่ความร่ำรวยได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ก่อนค่ะ การทำบุญด้วยการเปิดโรงทาน เลี้ยงข้าวคนหิว คนขัดสน คนยากจน การบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับคนด้อยโอกาส หรือการให้อาหารสุนัขและแมวจรจัดที่ไม่มีเจ้าของ ล้วนแล้วแต่เป็นการเสริมดวงที่จะทำให้เราได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ และความสุขในใจที่จะเกิดขึ้นกับเราค่ะ 5. ใช้เครื่องราง เสริมดวงการเงิน นอกจากการทำบุญ และการถวายของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแก้เคล็ด เสริมดวงการเงิน เพิ่มโชคลาภแล้ว การใช้เครื่องราง หรือวัตถุมงคล ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเสริมดวงการเงินของเรา เพื่อดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมา โดยเครื่องรางที่กำลังได้รับความนิยมในปัจจุบันก็มีอยู่มากมาย เช่น สร้อยคอไหลเขียว ซึ่งช่วยล้างอาถรรพ์ของคนดวงตก ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เงินทองไหลออก และจี้ต่อเงินต่อทอง ซึ่งนอกจากจะเป็นเครื่องประดับที่มีความสวยงามแล้ว ยังช่วยเสริมดวงการเงินให้กับผู้สวมใส่ มีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นค่ะ 6. บูชาพระราหู เพื่อให้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน วิธีนี้อาจจะเหมาะกับคนที่เฝ้ารอวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือนอย่างใจจดใจจ่อ หากต้องการเสริมโชคลาภ ดวงการเงินให้เฮงๆ ปังๆ ก็ให้บูชาพระราหู ด้วยการถวายของดำ 8 อย่าง ประกอบด้วย ไก่ดำ เหล้าดำ กาแฟดำ เฉาก๊วย ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ ขนมเปียกปูน และไข่เยี่ยวม้าค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากเสริมดวงให้โชคดี มีโชคลาภ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ลองเลือกทำตามดูนะคะ ความโชคดีอาจจะรอท่านอยู่ก็เป็นได้ค่ะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังค่ะ หากผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าหากคุณผู้ฟังเห็นว่า เรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทางเราขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ